สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับพี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับทั้งใหม่และเก่าเลยนะครับผมวันนี้เราก็พบกันทุกๆวันนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับผมกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็รบกวนนะครับพี่ๆห้ามพลาดเลยฝากเป็นกำลังใจเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเพื่อไม่พลาดนะครับคลิปของเรานะครับแบ่งปันพระเครื่อง1 ทุ่มตรง ของทุกๆวันนะครับแล้วก็คลิปสั้น6 โมงเย็นนะครับแล้วถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกล่วงหน้านะครับผม พี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเรานะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรของเราจะอยู่มุมขวามือของหน้าจอเลย 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งนะครับไปรษณีย์ฟรีมีบริการเสริมเก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละ30 บาทแต่แนะนำให้โอนนะครับพี่ๆเพราะว่าจะรวดเร็วแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะพี่ๆไม่มีบวกเพิ่มแต่ถ้าปลายทางจะมีค่าบริการของไปรษณีย์นะครับก็เอาแค่30 บาทที่จริงเกินนี่นะพี่ๆแต่เราก็ไม่อยากแบบบวกมากนะพี่ๆเอาแค่พอแบ่งปันกันได้เนาะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆไปเหมาพระมาบ้าน2บ้านนะวันนี้ได้มาเยอะพอสมควรเพราะ ลงทุกวันนะครับพี่จะพยายามลงทุกวันนะครับ1 ทุ่มตรงวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับฝากมารับชมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจกันเข้ามานะครับพี่ๆวันนี้ก็วันตรุษจีนนะครับขอให้มีความสุขเฮงๆทุกท่านเลยพี่ๆโชคดีมีชัยกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมารับชมแล้วก็มา แบ่งปันพระเครื่องไปเก็บกันได้นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP เนาะพี่ๆเนาะฝากกันด้วยนะครับองค์แรกของวันนี้จะเป็นกุวัดเลียบ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับบ้านเดิมอันนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนี่กุวัดเลียบก็หลายร้อยปีนะพี่ๆนี่สภาพสวยมีหน้ามีตานะ นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาองค์นี้สวย ทองเดิมๆแบบองค์เมื่อวานเลยพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับนี่ดูง่ายชัดเจนมีหน้ามีตาดีนะสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นพระแท้ดูง่ายพิจารณาง่ายนะครับอันนี้ได้มาแบบบ้านๆจริงๆนะครับพี่ๆมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมาครับลงกล้องนิดนึงเนี่ยสวยลักทองเดิมๆเลยนี่เดิมๆฝุ่นๆบ้านๆขี้ยุงขี้ฝุ่นคือเก็บเก่าจริงๆนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับไม่มีหักซ่อมนะพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางกันก็นะครับสอบถามกันเข้ามาอันนี้เราก็เอาหลัก เอาสัก800พอพี่ๆอ่ะ800พอพี่ๆมีมุมมีทางกันปิดได้เลยถือว่าเป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะพี่เป็นพระเก่านะอายุเป็นหลักร้อยปีนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อปานอันนี้ปีน่าจะ0405นะครับพี่ๆออกวัดปีกานะพี่ๆนี่อันนี้ก็ดูง่ายดียาแดงยาขัดเดิมๆอันนี้ก็สวยมากๆเลยท่านอันนี้ก็หลักร้อยท่านใดชอบก็ นะครับสอบถามกันมาครับปลุกเสกพิธีใหญ่เลยพี่พวกนี้นะครับดูง่ายอุดกิ่งนะพี่มีกิ่งดังฟังเพาะเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะพี่ๆนี่ยาแดงยาขัดยาแดงยาขัดฝุ่นฝุ่นบ้านๆพระสวยผิวไม่ได้ผ่านการใช้เขียวทองเดิมๆเลยนะครับผมนี่เป็นท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมตูดก็แต่งตะไบนะนี่ดูง่ายนะพี่ๆเพาะเลยกิ่งเพาะมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยพอเป็นหลวงพ่อปานนะครับออกวัดปีกาปี 2505 นะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับแล้วก็ยุคเก่าด้วยนะครับผมแล้วก็ได้พระสันฐานขีดหลวงพ่อกวยพี่ๆนี่ท่านสังกติคู่นะครับแต่สภาพก็ ไขมีคราบกุหน่อยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่พระสันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับราคาเบาๆเนาะพี่ๆเนาะพันกว่าๆมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับราคาย่อมเยานะครับผมถือว่าเป็นพระสันที่มีลงหนังสือ มีออกบัตรมีลงหนังสือนะครับเล่นหากันเป็นพิมพ์มาตรฐานเลยนี่มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมาครับสังคติคู่นะครับเขาเรียกว่าพระสันฐานขีดนะครับนี่น่ารักดีนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูประจำวันพี่ๆ24 กว่าอันนี้ก็เป็นพระผงน้ำมันนะพี่ๆเขาจะมีหลายพิมพ์นะมีประจำวันมีพระนอนมีพระนาคปกพวกอะไรโอ้นี่หายากพี่ๆนี่ปู่จันทร์วัดนางหนูท่านก็เป็นสงครามยุคอินโดจีนนะพี่ๆที่ปลุกเสกพวกเสื้อยันพวกตะกรุดไปนะครับพี่ๆนี่อันนี้เป็นประจำวันอันนี้ก็แท้ทันหลวงปู่จันทร์นะพี่ๆนี่อันนี้สวยมากๆอันนี้ก็ขอเดี๋ยวก่อนนะขอสัก600พอพี่ๆนี่แต่เขาเล่นกันราคาจับต้องได้นะพี่เล่นกันน่าจะไปต่อได้นะครับนี่สวยมากๆเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูจังหวัดสิงห์ลพบุรีนะครับซึ่งเป็นเถระคณาจารย์เก่าแก่ของลพบุรีเลยเข้มขลังนะครับทรงนุภาพเนี่ยเก็บมากๆและอันนี้เป็นวัดราชนัดดาพี่ๆสวยนี่พิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมพ่อเงินพ่อแพรโอ้โหทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะฮะสมเด็จสวยมากๆวัดราชนัดดานะครับนี่อันนี้ก็หลักร้อยนะเล่นเนี่ยน่าจะเกินแน่นอนนะครับนี่อันนี้ดูง่ายรับประกันนะครับพี่ๆผสมผงออกน้ำมันนะพี่นี่พิมพ์สวยแชมป์เลยพี่ๆนี่ฝุ่นๆบ้านๆจริงๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันนะครับไม่มีหักไม่มีกระเทาะไม่มีซ่อมนะสภาพสมบูรณ์นะครับท่านใดมีมุมมีทางกันน่าเก็บถือว่าเป็นพระเครื่องที่แบบโอ้โหเกจิคณาจารย์ยุคเก่าปลุกเสกได้เข้มขลังแล้วก็ทรงนุภาพน่าเก็บมากๆแล้วองค์ต่อไปได้ชิ้นเขียวมาเป็นเขาเรียกว่าสวนสี่นะพี่ๆนี่ดูง่ายดีนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมแต่ราคาไม่แพงมากนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับสวนสี่อันนี้ก็มีลงหนังสือมีอะไรนะนี่ปานดำไขเดิมๆดีนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับมีมุมมีทางกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์มาตรฐานราคาจับต้องได้นะครับสวนสี่ดูง่ายๆเลยนะครับมาแบบบ้านๆจริงๆราคาเบาๆนะครับมีมุมมีทางกันก็ สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับเนี่ยยินดีแบ่งปันนะครับถือว่าน่ารักมากๆเลยแล้วก็ได้เม็ดเงินมาขนาดน้ำหนักประมาณ1 บาทนะครับพดด้วงนะพี่ๆเรียกว่าเงินพดด้วงนะครับสมัยก็น่าจะประมาณรัตนโกสินทร์นะพี่นี่แต่ราคาไม่แพงมากนะครับเนี่ยเม็ดเงินขนาด1 บาทนะโอ้โหเมื่อก่อนได้บ่อยนะพี่ๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากนะพี่นี่มาโค้ดพระอาทิตย์สาจีนอะไรนะพี่เก็บเก่านะครับนี่เม็ดเงินพดด้วงนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมมีมา2เม็ดนะพี่ๆนี่สวยทั้งคู่เลยดูง่ายทั้งคู่นะครับนี่ ดูง่ายชัดเจนเก็บเก่าบ้านๆนะครับท่านใดมีมุมมีทาง สะสมได้เลยนะครับยิ่งค่าเงินตอนนี้ยิ่งขึ้นนะพี่ๆและนี่น่าจะเป็นพระอู่ทองอยุธยานะอันนี้ก็ไม่แพงสมัยก่อนนะครับเขานิยมเจาะรูคล้องนะพี่ๆเจาะรูคล้องตามรูตามอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็ไม่มีหักซ่อมนะมีการลงทองเก่านะนี่พระอู่ทองอยุธยานะครับราคาเบาๆนะท่านใดชอบก็สอบถามมันครับหิ้งฝุ่นๆเลยนี่ดูง่ายจริงๆพี่ๆมาแบบบ้านๆนะครับราคาเบาๆท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นพระแท้ดูง่ายดีลักทองนะครับนี่ลักทองแห้งๆเดิมๆเลยนะครับผมพิจารณา ดูง่ายชัดเจนดีนะครับพระอู่ทองอยุธยาแล้วก็ได้เม็ดแตงมาอีก2เม็ดพี่นี่ ปี22พระอาจารย์นอง ด้านล่างก็เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังก็เป็นพระอาจารย์ทิมสวยกิ๊บเลยนะครับนี่อันนี้ก็เม็ดละ500ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยมากๆซองเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เอา300บาทพอนี่อันนี้เป็นเสมาลงยานะพี่ๆรอสอ200นะพี่ๆลงยานี่หายากพี่ๆปกติรอสอ200เราก็นึกถึงอะไรเป็นกีบบัวใช่ไหมอันนี้เป็นแกกพวกกรรมการพวกอะไรนะนี่รอสอ200ซองเดิมๆนะครับ300บาทพอแล้วก็ได้หลวงปู่แหวนหลังปิดตาเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่นี่สวยมากๆชั่วโมงนี้หลวงปู่แหวนกำลังมานะพี่ๆอันนี้ก็ขอสัก400แล้วกันพี่ๆนี่สวยๆเลยหลวงปู่แหวนหลังปิดตานะครับเหรียญเล็กขอ300ราคานี้ถือว่าเบาแล้วนะพี่ๆแบ่งปันกันเบาๆนะท่านใดชอบปิดได้เลยนะยกคู่ได้เลยและนี่วัดลาดประดิษฐ์อันนี้ก็เอา400บาทพอนี่ท่านใดชอบปิดได้เลยพิธีปลุกเสกพวกหลวงปู่โต๊ะพระจันทิมโอเกจิมากมายนะพี่ๆนี่วัดลาดประดิษฐ์หลังตาพปรนะครับมปรนะครับปี2515อนุสรณ์ครบ108ปีนะครับผมนี่โอ้โห นี่กระไหลทองแห้งๆเลยพี่ๆดูง่ายสวยเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระเครื่องพิธีใหญ่ราคานี้ถือว่าถูกมากพระ25ศตวรรษอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะนี่หลักร้อยเบาๆนะครับ25ศตวรรษปลุกเสก108คณาจารย์ปี 2500นะครับสวยดีพี่ๆนี่มีหน้ามีตาสวยดีได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็ได้สมเด็จวัดปราสาทพิมพ์9ชั้นพี่ๆนี่น่ารักมากๆเอาองค์ละ500บาทพอพี่ๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะนี่สมเด็จวัดปราสาทบุญยวาสปี 2506ปลุกเสกหลวงพ่อจงหลวงปู่ทิมโอ้โหเกจิหลวงปู่โต๊ะโอ้โหทั่วฟ้าเมืองไทยนะพี่ๆนี่ดูง่ายเนื้อจัดมากๆเลยพี่ๆราคานี้ถือว่าเบาๆเลยพระหนาไม่มีอุดซ่อมนะหลังปาดนิยมด้วยเนื้อแบบโอ้โหเดิมๆเลยพี่ๆนี่เอาองค์ละ500 บาทแล้วกันเนาะพี่ๆราคานี้ถือว่าไปต่อได้แน่นอนนะครับสวยๆเลยและที่สำคัญมันเป็นพระแท้ที่ดูง่ายมาจากบ้านๆจริงๆอยากให้เอาไปเก็บกันเลยนี่หลังปาดดูง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็พระหนาสมบูรณ์เนื้อบึกเลยพี่ๆนี่น่าเก็บจริงๆนะครับแล้วก็ขุนแผนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเขาจะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้เป็น ทุ่งเซ้งอะไรเป็นสักอย่างนะครับเป็นถวายกล่องนะครับถวายกล่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีขุนแผนพิมพ์ใหญ่อันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะส่วนมากพิมพ์เล็กก็จะนั้นจะเจอนะพี่ๆนี่สวยมากๆพิมพ์ใหญ่สวยมีหน้ามีตาขาวเดิมๆเลยหลังยันนะครับแป้งแบบเดิมๆเลยนะครับนี่สวยมากๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึง นี่หน้าตาเด้งๆรับประกันแท้จริงๆพี่ๆมาจากบ้านๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันนะครับขุนแผนรุ่นนิยมเลยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองแล้วก็อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อปานมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยกระไหลทองหลังยันกรอบเพชรหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกพี่ๆอันนี้เอากล่องละโอ้โห เอากล่องละ300 บาทพอมีมา2กล่องนะพี่ๆท่านใดชอบปิดได้เลยนะนี่สวยทั้งคู่พี่ๆนี่หลวงพ่อฤาษีปลุกเสกวัดบางนมโคหลังยันกรอบเพชรนะพี่ๆแล้วโอ้โหน่าเก็บมากๆมีมา2กล่องกล่องเดิมเลยสวยทั้งคู่พี่ๆไม่ต้องห่วงแชมป์ทั้งคู่นะครับแล้วก็พระชัยหลังช้างหลังอันนี้เอา250พี่ๆนี่หลังตาพปลโอ้โหคลาสสิกมากๆท่านใดชอบก็สอบถามมานะครับหลวงพ่อเนี่ยบ้านเดียวกันนะพี่หลวงพ่อฤาษีปลุกเสกเหมือนกันเนี่ยท่านใดชอบปิดได้เลย250นะครับราคาเบาๆนะวันนี้ไปไวนิดนึงนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่สนับสนุนนะครับแล้วก็มารับชมทุกๆวันเลยกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่มาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจวันนี้ก็เฮงๆรวยๆนะครับวันตรุษจีนนะพี่ๆโชคดีมีชัยกันทุกท่านเลยแล้วก็มารับชมนะครับไม่เช่าไม่เป็นไรพี่ๆสอบถามทักทายกันเข้ามาได้ยินดีบริการรับใช้นะครับผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ทักทายสวัสดีครับขอบพระคุณครับ